นักบุญทุนชาวบ้าน ผู้ประกอบการบริษัทห้างร้านสุดระอา พันตำรวจเอกวิรุตม์บอก ปัญหาการเรี่ยไรของหน่วยงานรัฐไม่ว่าจะด้วยวิธีขายบัตรกอล์ฟประกวดพระ ขายพระ บัตรโบว์ลิ่ง บัตรมวย ให้ผู้ประกอบการร้านค้าธุรกิจสีดำสีเทาต่างๆ ที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ช่วยซื้อนั้น เป็นปัญหารากเหง้าและเป็นสารตั้งต้นในการทุจริตประพฤติมิชอบของข้าราชการผู้ใหญ่ โดยเฉพาะในวงการตำรวจทหารมานาน ผู้ประกอบร้านค้าและบริษัทห้างร้านไปจนรถบรรทุก เจ้ามือหวย แม้กระทั่งกต.ตร.ล้วนเอือมระอาตลอดมา เพราะว่านอกจากจะถูกเบียดเบียนทางเศรษฐกิจแล้ว เงินที่รวมได้ไปจะไม่อยู่ในระบบงบประมาณหมวดใด ให้ใครสามารถตรวจสอบได้ว่าถูกนำไปใช้ในเรื่องใด หรือแม้แต่เก็บเข้ากระเป๋าตัวเองและสมุนบริวารก็สามารถทำได้อย่างสบาย ซึ่งถ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานที่มีอำนาจตามกฎหมายในการให้คุณให้โทษต่อพวกเขาได้มาขอให้ช่วยซื้อ จะไม่มีใครยอมจ่ายเงินให้อย่างแน่นอน อย่างกรณีนี้ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้นำไปขายให้บริษัทห้างร้านต่างๆ และผ่านสถานีหรือตำรวจหน่วยใด เป็นการขายและซื้อที่เป็นไปตามความสมัครใจของผู้ประกอบการและบริษัทห้างร้านต่างๆ อย่างแท้จริงหรือไม่